สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ป้าฝนชวนอร่อย จะมาชวนเพื่อนๆทำน้ำสลัดมายองเนสกันนะคะ เอาไว้ทานกับผักหรือจะทาขนมปังก็ได้นะคะ เรามาทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่น้ำตาลทราย 50 กรัมนะคะ ในโถปั่นนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยไข่ไก่ 1 ฟองนะคะ ตามด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ จะเป็นน้ำส้มสายชูธรรมดาก็ได้นะคะ หรือจะเป็นน้ำส้มสายชูแบบแอปเปิลแบบตามป้าฝนก็ได้นะคะ หรือจะเป็นน้ำมะนาวก็ได้นะคะ 1ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นจะเป็น มัสตาร์ดนะคะ ตามด้วยมัสตาร์ดนะคะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าชอบใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ จากนั้นเราก็ปิดฝาปั่นเลยนะคะ ปั่นจนน้ำตาลละลายนะคะ ให้เข้ากันดีนะคะ ตามด้วยนมข้นหวานนะคะ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าไม่ชอบหวานก็ 2 ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ พอเราใส่นมข้นหวานเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปิดฝาปั่นเลยนะคะ ปั่นให้เข้ากันนะคะ จากนั้นตามด้วยเกลือป่นนะคะ 1 ช้อนชานะคะ 1 ช้อนชา พอเราใส่เกลือเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปั่นให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราจะใส่น้ำมันพืชนะคะ เพื่อนๆจะใส่น้ำมันพืชอะไรก็ได้นะคะ จะเป็นน้ำมันรำข้าว หรือจะเป็นน้ำมันมะกอกก็ได้นะคะ ของป้าฝนใส่น้ำมันรำข้าวนะคะ เพราะพอดีมีอยู่ในบ้านนะคะ จากนั้นเปิดเครื่องนะคะ แล้วค่อยๆหยอดน้ำมันลงไปนะคะ หยอดทีละน้อยนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากเลยค่ะ น้ำจะข้นขึ้นนะคะ หยอดจนหมดเลยนะคะ ตามด้วยซอสพริกนะคะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ปั่นเสร็จแล้วก็ชิมดูรสชาติตามชอบนะคะ ชอบเปรี้ยว ชอบหวาน ชอบเค็มก็แล้วแต่นะคะ น้ำสลัดของเราก็เข้มข้นมากเลยนะคะ สีสันสวยงามมากเลยค่ะ ไว้ทานขนมปังหรือจะทานกับผัก ก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเป็นสีเหลืองนะคะ ซอสพริกไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ โปรดติดตามป้าฝนชวนอร่อยนะคะ ในคลิปหน้านะคะ จะมีอะไรอร่อยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ โปรดกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้านะคะ สวัสดีค่ะ